ครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับ map Roblox map Blox Fruits แบบเดิมนะครับตอนนี้ผมก็ได้อัปเกรดจนได้ อันนี้มาแล้วฮาคิเกาะนะครับฮาคิเกาะ ดาบของผมก็กลายเป็นฮาคิเกาะนะครับ แล้วผมก็ได้ผลบากี้มา เลเวลเลเวลผมตอนนี้ก็อยู่ที่สามเก้าแล้วครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เจอ คนที่เขากำลัง สู้กันอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ฆ่าตัวที่ อันนี้มานะครับเขาก็ผมรักเขาก็น่าจะโกรธผม ผมเพิ่งไปซื้อสดๆใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้ เกาะฮาคิ ตอนนี้เขาจะมาลาดผมกลับคืนนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้ ลาดผมเป็น เขาก็ได้ลาดผมนะครับ ตอนนี้เขาก็มาลาดผมอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมโทรมา